ฉลามขาวยักษ์รุมทึ้ง กินบุฟเฟ่ซากวาฬอย่างเมามัน ฉลามอย่างน้อย 6 ตัวถูกจับภาพขณะหม่ำซากวาฬกันหนุบหนับ เจ้าวาฬมิงเพศเมียขนาด 3.35 เมตร ลอยหงายท้องตุ๊บป่องตุ๊บป่อง ไปตามน้ำมาตั้งแต่เช้าวันพุธที่เคปคอดเบย์ใน NORTH TRURO รัฐ MASSACHUSETTS ซากศพอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไร้รอยขีดข่วน จนกระทั่งฉลามขาวยักษ์6ตัว เปิดฉากกินบุฟเฟ่อย่างเมามัน ตอนนี้ซากเจ้าวาฬก็เลยขาดลิ้นและกล้ามเนื้อส่วนใหญ่ไปซะแล้ว ซากศพส่วนที่เหลือถูกซัดเกยฝั่งใกล้กับ Noons Landing ทำให้ชายหาด3แห่งซึ่งประกอบไปด้วย Noons Landing Beach Point และ Cold Storage ถูกปิดไม่ให้คนลงว่ายน้ำในขณะนี้ ไม่อย่างนั้นเจ้าฉลามขาวพวกนี้คงจะได้กินวาฬแกล้มคนละนุ